องสาม
ค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราก็ มากันที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ก็มาซื้ออ่ามาซื้ออ่านิทานใหม่ๆให้กับมิลินนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็อยู่บ้านเบื่อๆก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็จะมาหาอะไรเล่นกับลูกดีกว่า ไปดูกันเลยว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ
วันนี้ก็อยู่กันที่ บี ทู เอส นะคะ แล้วก็ มาเลือก เอ่อ นิทานให้ลูก ก็หาอะไรให้ลูกเล่นนิดหน่อยนะคะ คือ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็เบื่อๆเนาะ ลูกก็ออกไปไหนไม่ได้ วันนี้ก็เลยมาที่ บี ทู เอส เพื่อที่จะหาสื่อการเรียนการสอนให้ลูก ให้มิลินเล่นกัน บี ทู เอส มีเยอะมากเลย ของ ก็คือของเด็กๆเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราได้อะไร
อื้อฮือ สื่อการเรียนการสอนของเด็กๆตอนนี้ก็คือ โอ้โฮ พัฒนามาก อันนี้ก็คือแบบเป็นหน้ากากแต่ละ สัตว์แต่ละตัว แล้วก็ด้านหลังหน้ากากเนี่ยก็จะเป็นแบบคำว่าเป็นตัวอะไร นี่คือตัวอะไร มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นคำอ่าน แล้วก็รู้สึกว่าจะมีภาษา มีภาษาจีนด้วยนะจ๊ะ อืม หลายหน้ากากมากเลย นี่ได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ นี่แล้วก็มาเจออันนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่แบบบีบได้แล้วมีเสียงนะคะ บีบได้แล้วก็มีเสียงปี๊บๆอ่ะเป็นหนังสือผ้า ก็ไม่ใช่ผ้า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ เขาบอกว่าทำมา อ่า พิมพ์สีด้วยแบบ สีที่มัน non toxic ด้วยนะคะ นี่ลอยน้ำได้ด้วยให้ลูกแบบ อาบน้ำไปเล่นไปเนาะ อันนี้ก็มีหลายๆหมวดนะคะ มีหลายๆหมวดนะคะ นี่มีเจ้าวาฬ มีหมวดจระเข้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ นี่โอ้ยมีหลายหมวดเลยจ้ะ โอ้ยเด็กๆ สมัยนี้โชคดีจังเลยนะคะ อืม อืมเป็นตัว magnet น่ารักจัง
เป็นตัว magnet นะคะ แล้วก็แบบมันฝึกกล้ามเนื้อมือด้วย ฝึกเชา ฝึก สมองของลูกรักเนาะ ติดได้ดึงได้ เอาไว้ไปให้มิลินเล่นดีกว่า น่ารักจัง อืม มีหลายหมวดเลยจ้า
ที่ บี ทู เอส นี่ของเล่นเยอะมากเลย ถ้ามิลินมาก็คงแบบว่าสนุกน่าดู แต่ช่วงโควิดนี้ไม่อยากให้ออกจากบ้านเลยค่ะ น่ารักจัง ตอนเด็กๆไม่เคยมีนะคะแบบนี้เนี่ย ของเล่นน่าเล่นทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเขาไม่ใช่เล่นอย่างเดียวนะจ๊ะ เขาก็แบบว่า ฝึกสมองไปด้วยนะคะเนี่ย เด็กๆสมัยนี้ฉลาดมากๆเลยค่ะ
อยู่บ้านแทบฟุ้งซ่านค่ะ มาหาแรงบันดาลใจเผื่อถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกัน เผื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ แล้วเราของที่เราได้มาในวันนี้ก็คือ อาจจะตัว magnet นี้นะคะ เจ้าตัว magnet นี้ก็ดึงได้ ดึงได้แล้วก็แบบเล่นกับลูก เล่นกับลูก flashcard ไว้เล่นกับลูกเหมือนกัน แล้วก็เป็นหมวดของใช้ในบ้านนะคะ แล้วก็เป็นนิทาน กระต่ายทำได้ แบบว่ามีภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็แพนเค้กของบุ๋มบิ๋มนะคะ ลูกจะได้รู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หนังสือสองภาษาพูดได้ อันนี้ไม่แพงนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทมั้ง อ่า น่าจะ อ่า สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ มีหลายหมวดมาก ก็มีสีผลไม้สัตว์กีฬา ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เด็กๆ ลูกๆไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ จัดสื่อการเรียนการสอนไปเล่นกันค่ะ
ดูกันค่ะว่าลูกจะรู้สึกไงนะ มามีมีอะไรจะให้นะ จะมีมีอะไรจะให้นะ ดีใจไหม อุ้ย ดีใจไหมคะ ดี ดีใจไหมคะ มิลิน โอ้โห มี มีการ์ดหนังสือนิทานนะ ไหน ชอบไหน นี่ นี่ชอบไหม ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวมีเปิดให้ โอ้โห ชอบเลยใช่ไหมอันเนี้ย โอ้ยเก่งจัง อันนี้มันคือฟันใช่ไหมลูก มันไม่ใช่ magnet นะ มันคือ มันคืออันเนี้ยที่ติดติด อุ๊ย อันนั้นเรียกว่าอะไรลูก บานะ บานะ บานะอะไรลูก เก่ง เออ เออ บานะ เออ เออ
Okay.
ดีใจทำไงดีใจ มิลินดีใจยังไงคะ ดีใจยังไงลูก ชอบไหมคะ จ้า อุ๊ย นี่ดูสิ อุ๊ย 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 พูดได้ด้วยนะ อ้าว ไม่ได้สนใจอันนี้เลย อ่า ชอบอันนี้ค่ะ
ไหนเล่นยังไงลูก อันนี้เล่นยังไงคะ เล่นยังไงคะ หืม ไหน banana อยู่ไหน banana เก่ง banana banana อะไรลูก เออ น่ะ แล้วไหน เออ เออ ไหนแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์อยู่ไหนแฮมเบอร์เกอร์ อืมยังไม่ใช่ อันนี้อะไรนะ candy ใจตกใจ นี่มิลิน หนังสือนิทานแพนเค้ก อุ๊ย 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 โอ้ กระต่ายทำได้ใช่ไหมคะ
กระต่ายทำได้ใช่ไหมคะ ไหนดูซิมันเป็นยังไงนะ โอ้โห นั่น rabbit ใช่ไหม อันไหน อันไหนเป็น Mister Goat ไหน elephant อยู่ไหน elephant เก่ง อันไหน crocodile ไม่ใช่ อันนี้ crocodile
ตอนนี้มิลินก็เล่น flash card อยู่นะคะ flash card ก็เป็นรูปของใช้ในบ้าน หมวดของใช้ในบ้าน ก็จะมีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหลัง นี้แล้วก็เล่นกับลูก Play Glass.